501A ค่ะ มาชมกัน เราจะไม่ค่อยเห็นรีวิวกันบ่อยๆนะคะ 501A เพราะว่าส่วนใหญ่ จะส่งลูกค้า ลูกค้าเอาไปเปิดที่บ้านอย่างเดียวเลยนะ น้อยมากเลยพี่ที่ลูกค้าแบบว่าจะเปิดให้ชม <laughs> อ่ามา
สามสิบสามสิบ
เอาเอาเอาต้นเอามาวางดิ ไอ้นั่นน่ะ เออเดี๋ยวเออไอ้ดี อันน่ะ ต้นวางกลางนี้เลย
นะให้ดูอย่างเงี้ยนะ
เออ อย่างนี้ก็ได้จ้ะ
นี่เป็นนี่นะ
จ้ะอ่ะงั้นก็ได้จ้ะเอาที่ต้นสะดวกจ้ะ
นี่ดูดิ
โอ้โหสวยมาก
สายดี
อืม
สามสองเพราะว่า
ใช้สวยมากเลยอ่ะ
สามสิบนี่โอ้
ดูไง
โอ้ยสามเอ็ด
อืม
ซีพีสามสิบ
อืม
อืม
นี่นะ
สามเออเออ
ใช้หน้าขายพี่
สามสอง
ไม่เกินสามสิบหกนะ
สามสาม
อู้ยดูดิ
โอ้ยี่สิบเก้า
หายากนะยี่สิบเก้านะ เออ ไม่ค่อยเห็นนะยี่แปดยี่สิบเก้าเงี้ย
สามหกผมจะเจอสามหกใหญ่สุดสี่นี่ก็ละสามหกสามหกสามหก
สวยมากเลย
ชั่นสามสาม
อารมณ์มาเกี่ยมาด้านข้าง
สามสี่
อุ้ยไซส์
สามสี่
สามสี่สามสอง
สามสี่
อืมสามสี่สามสามงาน US โอ้ย ตัวนี้ผ้าขนนะดูดิ
อืม US สามสิบ
โอ้โห
สามสิบสามสิบ
นี่ USA สามสิบยาวสามสิบโอ้โห
สองสามสามหกที่เจอตอนนี้สามหกใหญ่สุด
เออสามหกสามตัวรู้สึกจะตอนเนี้ยที่เห็นอยู่นะสามห้าไซส์ดีมากเลยอ่ะ
นี่ก็เล็กนะ
อืมยี่สิบเก้า
อืม
ใช้ดีมากเลย
สาม
ผ้าโคตรดีอะ
อันนี้ลูกคู่เปล่าคล้ายๆลูกคู่ไหม
ใช่แต่ว่าไม่ใช่ค่ะพี่ยีนค่ะไม่ใช่ลูกคุณมันเป็น
ใช่
XX ค่ะพี่
สีสวย
ค่ะ อือฮึ
นี่ได้รุ่นนี้
ไหนดูดิอ๋อ US L L ยี่แปดยี่แปดโอ้โหผ้า พี่ดูดิ USA
รุ่นเก่าเนี่ย
รุ่นเก่า
น่าจะผู้หญิงนะตัวนี้
ขายได้พันกว่าบาท เคยเคยเจออยู่กัวเตมาลา
รุ่นเก่า
สามห้า
ป้ายแขน
ไฮแคร์สวยมากเลยใช้ดีมากเลยนะ
สามหกใหญ่สุด
อืมสามสี่ตัวสามหกดูดิสามสองซูเปอร์แบ็คเกอร์หลายตัวอยู่นะ
สามสอง
โอ้ยใช้ใช้โคตรสวยอะสามเอ็ดยาวสามสองสามสองยาวสามสิบ
สามสองสามสอง
สามสี่ยาวสามสองสามสองสามสิบสามหกสามสองสามสองอุ้ยสาย
สามหก
ใช้ดีมากเลยอะ สวยอะ สวยอะ
ใหญ่สุดแค่สามหก
อืมเปิดอีกลูกหนึ่งไหมพี่ หรือ
ไม่เป็นไรไอ้นั่นไปไว้
เอากลับเลย
เดี๋ยวจะเอาไปรีวิวหน้าร้าน
โอเคค่ะ
ส่ง
งามพี่อันเนี้ย
ส่งส่งถุง ส่งถุงนะครับ เออส่งถุงให้
ฝาก
อ่า
พี่ครับ
อะ
ขอบคุณครับ
ห้ามพลาดเลยนะคะ